การซื้อ ลิขสิทธิ์ของ Microsoft Office ก็อันดับแรกต้องเข้าไปที่หน้าเว็บ microsoft.com ก่อน จากนั้นก็ล็อกอิน แบบ สมมติว่าคนที่ยังไม่มีบัญชีก็ต้องสมัครใหม่เนาะ เป็นบัญชีของสำหรับล็อกอินซื้อของ Microsoft แต่นี้เราล็อกอินไว้แล้ว ซึ่งใช้อีเมลของ Outlook หลังจากนั้นก็ ถ้าจะใช้รายเดือนก็ กดเลือก Microsoft 365 ใช้รายเดือนคนเดียวอะไรแบบเนี้ยเนาะ สำหรับก็กดที่สำหรับใช้งานที่บ้าน แต่ว่าเราเคย ใช้มาแล้ว ก็สามารถที่จะกดลงชื่อเข้าใช้ได้เลย ทีนี้ก็ต้อง sign in ใหม่ก่อน ซึ่งเราจำไม่ได้ว่าเราใช้เมลไหน รหัสอะไร ก็ต้อง หาแป๊บหนึ่ง โอเค ก็ต้องเซ็นเซอร์ชื่ออีเมลก่อน เดี๋ยวจะโดนแฮ็กอีกเนาะ อาจจะพิมพ์ช้านิดนึงเพราะว่า ยังคง ไม่มีไมโครโฟนต่อคอม ยังคงใช้อัดเสียงจากโทรศัพท์ เพราะว่าเป็นคนไม่มีดวงเรื่องไมโครโฟนเลย ซื้อมากี่ทีไม่ว่าจะถูกหรือแพงก็คือใช้ได้ไม่เกิน2ครั้งก็พัง ไม่รู้ทำไม ก็ใช้มือเดียวพิมพ์มันก็ไม่ค่อยถนัดหรอก ทีนี้พอล็อกอินเสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นมาอย่างนี้เนาะ เราก็ต้องไปที่ Buy Office หน้าแรกปุ๊บก็กด Buy Office ถ้าสมมติว่า คนที่ไม่เคยใช้ลิขสิทธิ์มาก่อนหรือว่า ไม่ได้ล็อกอินอีเมลที่เคยซื้อลิขสิทธิ์มาก่อนมันก็จะไม่มีประวัติการใช้งานข้างล่าง เนาะ แล้วก็กด Buy Office แล้วก็กดเลือก Plan อันนี้ก็ ที่เราใช้หลักๆก็มีแค่นี้ เดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อน อันนี้เนาะ back to pending pricing current plan ก็คือยังใช้ฟรีอยู่ก็คือ storage ของ Cloud เนี่ยมี5 กิก ก็คือตามที่เราใช้ Outlook เราได้ฟรีมา แต่ถ้าเป็น Microsoft 365 ก็จะได้1 เทราไบต์บน OneDrive เนาะ จ่ายต่อเดือนก็ 209.99 บาทต่อเดือน ถ้าต่อปีก็จะเป็น 2,099 บาทต่อปี ก็สามารถล็อกอินได้ทุกที่ไม่ว่าจะในมือถือ iPhone หรือว่าฝั่ง Android Windows หรือว่า iMac หรือว่า MacBook ได้หมด อันนี้ดูแผนอื่นๆ ถ้าสมมติว่าแชร์กัน 6 คนก็จะได้ถูกกว่า ตกที่ 289.99 บาทต่อเดือน แต่ถ้าใช้คนเดียวก็ไม่เป็นไร ก็แค่ว่าจะจ่ายแพงกว่า แต่ว่าก็ไม่ได้ไปวุ่นวายอะไรกับใคร แบบ ชอบที่จะแบบ private ไม่อยากสุงสิงอะไรกับใคร ก็เลือกอันนี้ก็ได้ กด buy now แล้วมันก็จะขึ้นวิธีจ่ายตังมาให้ สำหรับคนที่ไม่เคยใช้เขาก็ต้องให้กรอก ว่าแบบใช้อะไรจ่ายทางไหนอะไรอย่างนี้ ถ้าจำไม่ผิดเราใช้หักบัญชีผ่านทาง Apple ID ก็แค่กด Subscribe ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะใช้ทาง Apple ID แหละ ถ้าจะต้องการต่อก็แค่กด Subscribe แต่ถ้า คนที่ไม่เคยใช้มาก่อน หรือว่าเคยใช้มาแล้วแต่ไม่เคยใช้กับอีเมลนี้ ก็จะต้องกรอกใหม่หมด ชื่อที่อยู่ที่ออกบิลแล้วก็ ช่องทางในการหักเงินนั่นเอง แล้วกด Subscribe เลย มันก็จะเริ่มใช้ละ วันนี้เป็นวันที่ร้อนมาก 32 องศาที่ร้อนมากๆ อันนี้ก็คือหักเงินอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ OneDrive มา1 เทราไบต์ละ กดปิดเลย ถ้า ใครยังไม่มี Microsoft Office ในเครื่อง ก็สามารถที่จะกดดาวน์โหลดตรงนี้เลย แต่ว่าในที่นี้เรามีแล้ว เรามีแล้ว ก็ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ เพราะว่าเราใช้ Microsoft Office ภาษาจีน มันก็เลยจะขึ้นแถบเมนูเป็นภาษาจีน อย่างนี้ นั่นเอง โอเค ก็อันนี้ก็คือเรียบร้อย จบแค่นี้ เนาะ